อิงชอบห้องนี้มากๆเลยนะคะ โดยส่วนตัวแล้วเพราะว่าอยากจะบอกว่าห้องนี้คือกว้างมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ กว้างมากๆเลยค่ะทุกคน กว้างมากเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการ Circle Living Photo Thai ค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันในห้อง เจ็ดสิบหก ตารางเมตรนะคะ จะเป็น สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำด้วยกันค่ะ เปิดเข้ามาภายในห้อง เราจะเจอในโซนของห้องครัวก่อนเลยค่ะเอ่อภายในห้องนี้นะคะเฟอร์นิเจอร์เนี่ยจะเป็นแบบ built-in เป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ จะมีตู้เก็บจานค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นก๊อกที่แยกน้ำใช้แล้วก็น้ำดื่มค่ะ ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าอยากจะบอกว่าครบครันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเตาไฟฟ้า หรือจะเป็นเตาอบนะคะ หรือแม้กระทั่งตู้ไมโครเวฟเราก็มีให้ค่ะ ส่วนด้านซ้ายมือของดิฉันนะคะ จะเป็นเครื่องซักผ้าค่ะ และตู้นี้นะคะจะเป็นตู้วางรองเท้าค่ะ หรือจะใช้เก็บของต่างๆก็ได้นะคะ เพราะว่าตู้ค่อนข้างใส่ของได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้จะเป็นตู้เย็นค่ะ ถัดมาจากโซนครัวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นตู้เก็บของค่ะ สามารถเก็บของได้เยอะมากเลยนะคะ และจุด point ของเรานั้น ห้อง living room ค่ะ กว้างมากๆเลยค่ะทุกคน และดูนู่นค่ะ City View ค่ะ วิวสวยใช่ไหมล่ะคะทุกคน และระยะความสูงลงมานะคะ ประมาณเกือบ สาม เมตรเลยทีเดียวค่ะ กระจกของเขานะคะ ไม่ต้องกลัวจะร้อนนะคะ เพราะว่าเขากันแสงและที่สำคัญคือกันเสียงให้อีกด้วยค่ะอ่ะโซนต่อไป ตรงนี้ภูมิใจนำเสนอมากเลยค่ะทุกคน เป็นโซฟาที่ทำเป็นเตียงนอนได้ด้วยนะคะ ทุกคนเพียงแค่ดึง นี่ไง ถ้าสมมุติใครอยากจะดู Netflix คือได้เลยค่ะ นอนดูได้เลยนะคะ เราสามารถดึงออกมาทำเป็นที่นอนได้ด้วยค่ะ special มากๆ และนี่คือห้องน้ำ Visitor Bathroom ค่ะ อยากจะบอกว่ามันจะแยกเลยนะคะ ระหว่างโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งค่ะ กว้างมากเลยค่ะทุกคน ไปดูโซนถัดไปกันค่ะ และห้องนี้นะคะ จะเป็นห้อง Visitor Bedroom ค่ะ อิงชอบห้องนี้มากๆเลยนะคะ โดยส่วนตัวแล้วเพราะว่าห้องนี้นอกจากจะกว้างแล้วนะคะ เรายังมีระเบียงภายในห้องด้วยค่ะ และนี่ก็คือระเบียงด้านนอกของเรานะคะ อยากจะบอกว่ากว้างมากค่ะทุกคนดูสิคะสำหรับใครที่อยากจะแบบจิบชายามบ่าย หรือจะดินเนอร์ยามค่ำคืนเนี่ย ก็สามารถเอาโต๊ะมาวางที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ดูวิวสวยๆค่ะ สวยใช่ไหมล่ะคะ กลับเข้ามาภายในห้องนะคะสำหรับใครอยากทำให้ห้องนี้กว้างมากขึ้นเนี่ย ตรงนี้จะเป็น partition ค่ะ ของโครงการเขามีให้สามารถเปิดออกได้ จะทำให้ห้องนะคะ กว้างขึ้นมันจะเชื่อมต่อกับห้อง living room ค่ะ โดยมีเจ้าตัวนี้เป็นตัวเปิดค่ะ เพียงแค่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็หมุน แบบนี้ค่ะ เราไปดูห้องถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ และห้องสุดท้ายท้ายสุดสุดท้ายท้ายสุดของเรานะคะ นั่นก็คือห้อง Master Bedroom ค่ะ อยากจะบอกว่าห้องนี้คือกว้างมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ และทางด้านขวามือจะเป็นกระจกนะคะ ไว้สำหรับมองวิวด้วยนะคะ แล้วก็เป็นโต๊ะทำงานค่ะ มุมที่ดิฉันนั่งอยู่นะคะ นั่นก็คือโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ สาวๆ ทุกคนต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆ และวางของได้เยอะมากนะคะ มีลิ้นชักสำหรับใส่เครื่องสำอางด้วยนะคะ และในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าของเราค่ะ อยากจะบอกว่าตู้เสื้อผ้าเราใหญ่มาก ไม่ต้องกังวลนะคะสำหรับใครที่มีเสื้อผ้าเยอะนะคะ เพราะตู้นี้สามารถใส่ได้แบบจุกๆค่ะ เรายังมีกระจกด้วยนะคะ ไว้สำหรับเช็คว่า ความเรียบร้อยของเราก่อนที่จะออกจากบ้านค่ะ และภายในห้องนอนของเรานะคะ ก็มีห้องน้ำด้วยนะคะ และนี่ก็คือห้องน้ำนะคะ ภายในห้องของ Master Bedroom ค่ะ มันก็จะแยกอย่างชัดเจนนะคะ ในโซนของ shower แล้วก็ดูสิคะทุกคนค่ะ ทางด้านนี้นะคะ จะเป็นโซนอ่างค่ะสำหรับใครนะคะอยากจะผ่อนคลาย relax เนี่ย สามารถนอนแล้วชมวิวได้เลย ดูสิคะมันสวยมากเลยค่ะทุกคน และนี่นะคะก็คือทั้งหมดภายในห้องของเราค่ะ โครงการนี้นะคะจะอยู่ติดกับถนนเพชรบุรี เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ใกล้กับ เอ็ม อาร์ ที เพชรบุรี หรือว่าจะเป็น Airport Link มักกะสันค่ะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบการช้อปปิ้งตรงนี้เลย Terminal ยี่สิบเอ็ด หรือว่าจะเป็นเซ็นทรัลพระรามเก้าค่ะสำนักงานใกล้ๆบริเวณตรงนี้เลยก็จะเป็นสิงห์คอมเพล็กซ์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ธนภูมิ หรือเพนบีค่ะ โรงเรียนชื่อดังก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซนต์โดมินิกหรือดอนบอสโกค่ะ และยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะคะ ยังมีโรงพยาบาลชั้นนำบำรุงราษฎร์ด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้เลยทางช่องทาง Durian Rent Prop และเอาเป็นว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปกันที่ไหน location จะสวยขนาดไหนเนี่ยฝากติดตามกันด้วยนะคะ